มากินข้าวพี่น้อง ข้าวกับแกงขี้เหล็ก แซ่บท้อง กินข้าวกับแกงขี้เหล็ก อันนี้ต้มเห็ดฟาง จานนี้ต้มเห็ดฟาง อันนี้แกงขี้เหล็กใส่หนังหมู อันนี้เห็ดฟาง ต้มเห็ดฟางใส่ปลาทู มาเด้อพี่น้อง กินข้าว กินข้าวยั่วๆ นำกัน แกงขี้เหล็ก กินไปเถอะ แกงขี้เหล็ก เป็นอาหารที่มีคุณภาพคือเก่า เพื่อตั้ง เอาโต๊ะมาดัน มันก็จะบ่เห็นพี่น้อง อย่าไปน้ำมาแก่ป่ะ น้ำกิน
ไม่ต้องแก่
น้ำกิน กากอะไรติดคอ ตักข้าวไว้ช้าจังเลย จากตะไคร้แหละ ติดด้านข้างข้าวกินแล้วออกด้านข้าง
อันนี้แม่ไม่มีฝา
กินอีหยังค่อยเบื่อเบื่อพี่น้อง กินอีหยังชอบไอ้ ตะไคร้เป็นแง่งๆแหมเป็นไอ้นั่นแหมพี่น้องโอ้ย มันชอบมาติด คอติดหยังท้องเสีย ขยับไปขยับมาเด้อพี่น้อง ขยับจุดนี้ก็บ่เห็นนั่นเลย บ่เห็นแนวกินเลย มันบ่มีแนวตั้ง หากล่องมาตั้งก่อนนะ ไปหากล่องมาตั้ง โอ้ยกินกั้งไข่ติดคอไหมไอ้ เพื่อนๆเอ้ยกินข้าวกับไรไอ้นั่น กินข้าวกับไอ้ อิหยังล่ะ แกงขี้เหล็กแล้วก็เพิ่นเอาตะไคร้ใบมะกรูดทุบใส่ได้ไดบุ คิดว่าทุบๆใส่แหละ ตะไคร้แบบกาบน้อยๆแบบ มันแตกออกจากกาบใหญ่ๆยังซี่แม่นน่ะ แตกออกเป็นกาบน้อยๆมันก็แทงคอเฮา ข่อยว่าสู้ปั่นเอาเลยดีกว่า เดี๋ยวก็ปัดมากวาดเดี๋ยวก็ปัดมากวาดเร็ว
เดี๋ยวให้เอฟเอาเครื่องมาถ่ายรอ
ฮะ
เดี๋ยวให้เอฟเอาเครื่องมาถ่ายรอ ไปกินข้าวก่อน
เออ
เดี๋ยวเอฟเอาเครื่องมาถ่ายรอ
เอามีดตัดก็ได้มั้ง
ฮะ
เอามีดตัดก็ได้เครื่องมันจะตัด
แม่พูดถึงว่าให้มารอไง
เครื่องมันจะตายได้หรือเครื่องมันใส่ไม่ได้แล้วต้องใช้มีดตัด ต้องใช้มีดตัดเอา เครื่องใส่ไม่ออกแล้วโคนมันใหญ่อยู่พอไม้อะ ตัดไอ้ใบไอ้ต้นไม้หลังบ้าน มันสูงแล้วน่ะ มันต้องถอนโคนด้วยแหละแต่มันไม่ได้ถอนโคนออก ถอนแล้วก็แม่ว่า จะหาดินไปใส่ถมแม่มเลย ต้นไม้จะได้ไม่ต้องขึ้นเอาไว้สำหรับตั้งต้นไม้ เอาไว้สำหรับตั้งกระถางต้นไม้
ไม่กวาดเหรอแก ไม่กวาดเหรอ
เออจะมากวาดตรงเนี้ยตรงทางไอ้เนี่ยตีน
ไหนอะไม่กวาด
ไปดูสิในห้องแกเปล่า ไ
อืม
ออะไรอีกอะ
มันไปใกล้
เออเป็นยานะ
ไม่มีแก
ในห้องแกไม่มีเหรอตั้ง
ไม่มี
มันเปื้อนเต็มเลยเนี่ย จะหาผ้าอันนั้นมาปูนี่ก็ไม่ได้มี
เรียมา ห้องพี่ฟ้าเปล่าแก
ปูจะได้เอา
ห้องพี่ฟ้าเปล่า
มันจะเก็บผ้าห่มเข้าห้องเลย
แกห้องพี่ฟ้าเปล่า
ไม่รู้หรอก
พี่ฟ้ามันยังไม่ได้ล็อกประตู ดีอยู่ ทำอะไรนะ
<laughs> ไปก่อนเด้อพี่น้องป้องปาย บ๊ายบาย